สวัสดีครับ สายๆจะเที่ยงแล้วแหละ วันที่ 19 พฤษภาคม 65 ครับผม เจอรังหนึ่งค่อนข้างใหญ่เลย หรือว่าผึ้งอ่อนก็ไม่รู้ ต้นแต่ครับผม หรือว่าผึ้งอ่อนก็ไม่รู้ แต่ดูแล้วน่าไม่น่าจะอ่อนนะ ดูแล้วไม่น่าจะอ่อนครับผม อยู่ข้างบนครับ ย้อนแสงไหม นะครับผมดำๆ โอ้ยจะดูหัวน้ำอุ้มเลยอะ ก็ไม่อ่อนนะ น่าจะ15 วันได้แล้วมั้งนะ โอเคครับผมเดี๋ยวดูกันครับผม โอ้ฟุกแล้วครับผมอยู่กลางทาง รีบตีรีบเสร็จครับผม ไม่น่าอ่อน โอเคครับเดี๋ยวขึ้นแล้วครับผม ต้นอย่างนี้ขึ้นง่ายหน่อยต้นแต้ นี่ใต้หลังนะครับ น่าจะเห็นอยู่ ครับผม ใต้หลังเพราะถ่ายได้มุมเดียวเลยมุมอื่นบังหมด ขี่รถมามองมาดำปีเลย ใต้หลังครับ ผมว่าไม่น่าอ่อนว่ะ ไม่รู้อ่ะแต่ต้องขึ้นดู เสาซอยสัก2-3 ลูก อุ้ยหลายลูกอยู่เหมือนกันนี่หว่า หลายลูกอยู่ครับผม อ่อนหรือเปล่าวะ ดูมุมนี้ครับผมไม่รู้อ่อนไม่อ่อน โอ้ยถอยหลังเพลิน นี่ครับ แต่อ่อนครับผมดูแล้ว โอ้โหไหวไปไหวมาเลย โอ้อ่อนอีกแล้ว ผึ้งใหม่ครับผม ลมพัดไหวไปไหวมาเลยครับ ไม่น่าจะถึง5 วันด้วยซ้ำ โอ้มาจะเจอผึ้งใหม่อีกแล้ว ไปครับผมไปต่อ ผึ้งก็เจอแต่ผึ้งใหม่ โอ้โห ไปทางไหนก็มีแต่ผึ้งใหม่ หนีมาทางนี้ก็เจอผึ้งใหม่ ฝนก็มาตกดักหน้าอีก ต้องมาหลบกระท่อมเขาครับผม หลบในกระท่อมเขา เมื่อกี้ทำครบ ว่าจะขึ้น เห็นไหวไปไหวมาก็ ยอมครับผมลงมา ยังไม่ได้ขึ้นหรอก ขึ้นไปได้ประมาณครึ่งต้น ครบก็ยังไม่ได้จุดเลยครับผม ไหวไปไหวมา ผึ้งอ่อนครับผมน่าประมาณอาทิตย์เดียว โอเคครับหลบฝนก่อนครับผม สุดยอด แล้วดูวิวครับผม วิวท้องไร่ท้องนาบรรยากาศบ้านๆไม่มีข้าวกินครับผม มานั่งพักอยู่เถียงนาเขา เห็นกล้วยอ่อนๆไม่รู้ใครตัดมา ฝนลงครับผม ฝั่งโน้นยังมืดอยู่เลย ฝั่งนี้เริ่มสว่างแล้ว โอเคครับแค่นี้ครับผม ไม่รู้จะได้ผึ้งไหมเจอผึ้งอ่อน แต่เห็นผึ้งอะรังหนึ่งน่าจะเอาได้รังไม่ค่อยโตแต่อยู่ปลายกิ่ง ไม่อยากเสี่ยงครับผมช่วงนี้มันน้ำผึ้งไม่รู้มีไม่มี รังไม่ค่อยโตด้วย อยู่ปลายกิ่ง โอเคครับรอฝนก่อนซาก่อนเขาเจอกันเผื่อฟุก ยังไม่ได้สักรังเลยวันนี้ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีวันที่19 พฤษภาคม65ครับ โอ้โหดู หาไม้ทำครบเดินครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้พอเลย เปียกหมดครับผม ไม่มีอะไรเลย ผม ตัดผึ้งตอนครับผม โอเคครับผมขึ้นมาแล้ว น้ำได้อยู่ครับผม น้ำสวยครับผม ตัวออกครับ ตัวออกลงมาเยอะเลย กล้วยอ่อนครับผม กล้วยอ่อนครับ เผาหมดครับผม เขาสูงเหลือเกิน พอได้แกง พอได้ก้อยครับผม พอได้ลาบ พอได้ลาบครับผม โอเคครับ ไปครับผม ครับผม พอได้น้ำอยู่ ลองเช็คน้ำดูครับผม ลองเช็คน้ำดู ได้อยู่ น้ำเต็มหลอดเลย สวยอยู่ครับผม ได้อยู่ครึ่งโลกว่า โอเคครับ น้ำรอบสอง รังเล็ก วันนี้เจอแต่ผึ้งใหม่ครับผม ตอนนี้มาดูผึ้งกินดอกมะค่าแต้ ดูเฉยๆครับผม ว่ามีไหม แวะดู โอเคครับผม ได้แค่นี้แหละวันนี้ เจอผึ้งใหม่ ไปที่ไหนก็มีแต่ผึ้งใหม่ครับผม ช่วงนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะครบ 1,000 ซับแล้ว ขอบคุณครับ ไม่โตเท่าไหร่หรอก ไม่รู้จะมีน้ำมีอะไรไหม ไปขึ้นไปวัดดูครับผม คอยวัดดู โอเคครับ เดี๋ยวหาไม้ทำคบต่อกันครับผม ครับผม ลุยฝนกลับมา ถึงเวลารับลูกโรงเรียนครับผม รีบกลับครับ ไปรับลูกต่อ ฝนตก เอารถยนต์ไปรับครับผม หาผึ้งไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วครับผม ออกไปเดี๋ยวแดด เดี๋ยวตก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวตก ผึ้งก็ค่อนข้างหายากครับผมช่วงนี้ เนี่ยครับ ตกเยอะเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ จะถึง 1,000 ซับแล้ว ดันๆ หน่อยครับผม ขอบคุณครับ